ผมนายธนกรสิงหาจะมาทดสอบ วงจรไฟหน้าครับ ไฟบวกจาก แบตเตอรี่ต่อเข้ากับ ไปยังฟิวส์ 10 แอมป์ ของวงจรไฟหน้า ด้านซ้ายไปยังฟิวส์ 10 แอมป์ไปยังขั้วที่ 2 ไปยังปลั๊กที่ 1 ไปที่ 1ไปที่สายผ่านสายไฟเส้นสีเทาไป ที่เข้าที่ปลั๊ก 2ขั้วที่ 1
สามารถอัพลง
ของรีเลย์วงจรไฟหน้าด้านซ้าย ส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่ 2
ระหว่างนี้อีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วไปยังปลั๊ก ที่ 2ผ่าน สายไฟเส้นสีม่วงไปยังปลั๊ก CB ขั้วที่ 17ไปยังปลั๊ก CJ ขั้วที่ 3ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองไปที่ขั้วที่ 6ของจังก์ชันคอนเนคเตอร์ไปที่ขั้วที่ 1ของสายไฟเส้นสีฟ้า ไปที่ขั้วที่ 10ของขั้ว HL ของสวิตช์ไฟหน้า เมื่อทำการเปิดสวิตช์ ไปที่ขั้ว HL จะต่อกับขั้ว H จากขั้ว H วงจรไปที่ขั้ว H ของสวิตช์ ไฟหน้า ขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้าจะต่อกับขั้ว ED ขั้ว ED จะผ่านขั้วที่ 7ไปยัง สายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ปลั๊ก CE ขั้วที่ 2ไปยังปลั๊ก CE ขั้วที่ 17ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำและลงกาว
ต่อไปเมื่อกี้ที่ วางยาไว้เริ่มวางยาไว้
ไฟหน้าด้านซ้ายบวกไฟจากแบตเตอรี่ด้านซ้าย จากฟิวส์ 10 แอมป์ขั้วที่ 2ผ่านสายไฟเส้นสี ไปที่ปลั๊กที่ 2ขั้วที่ 1ขั้วที่ 2ปลั๊กที่ 1ผ่านเส้นสีเทาไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 6ผ่านสายไฟเส้นสีเทา ไปที่ขั้ว 3ของไฟหน้าด้านซ้าย ไปยังขั้วที่ 1ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 5 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปยังปลั๊กต่อข้อต่อร่วม ผ่านไปยังสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปที่ปลั๊ก 2 ขั้วที่ 5 ของรีเลย์ ไฟหน้าของรีเลย์ไฟหน้าด้านซ้าย เมื่อปลดลวดดึงจะทำให้หน้าคอนแทคติดกัน ขั้วที่ 3 ของรีเลย์ไปที่ปลั๊กที่ 2 ของผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำและลงกาวลบของแบตเตอรี่ ไฟหน้าด้านขวาบวกไฟจากแบตเตอรี่ส่งกระแสไฟไปยังฟิวส์ 10 แอมป์ส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่ 2 ปลั๊กที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปที่ปลั๊ก VA1 ขั้วที่ 3 ไปยังขั้วที่ 3 หลอดไฟด้านหน้าด้านขวา ไฟจากขั้วที่ 3 ส่งกระแสไฟไหลผ่านไปที่หลอดไฟหน้าด้านขวา ไปที่ขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 2 BA1 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงิน ผ่านข้อต่อร่วมไปยังปลั๊กที่ 2 ไปยังปลั๊กที่ 2 เข้าไปที่ขั้วที่ 5 ของรีเลย์วงจรไฟหน้า ไฟขั้วที่ 5 ส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่ 3 ปลั๊กที่ 2 ของผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ปลั๊ก A1 ลงกาว ไฟเตือนไฟสูงบวกไฟจากแบตเตอรี่ส่งกระแสไฟไปที่ฟิวส์ 10 แอมป์ต่อวงจรไฟหน้าขั้วที่ 2 ไปที่ปลั๊ก 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปที่ปลั๊ก AD3 ขั้วที่ 20 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปที่ขั้วที่ 14 ของไฟเตือนไฟสูงขั้วที่ 14 ขั้วที่ 14 ส่งไฟไปที่ขั้วที่ 9 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังปลั๊ก 4C ขั้วที่ 16 ไปยังปลั๊ก 4J ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปที่ขั้วที่ 9 ไปที่ขั้ว HU ของสวิตช์ไฟ เปิดทำการสวิตช์ไฟสูงขั้ว HU จะต่อกับขั้ว H เลยไปต่อ เลยไปต่อที่ขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า ที่ต่อกับขั้ว ED ผ่านเส้นสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปยังปลั๊ก CE ขั้วที่ 2 ไปที่ปลั๊ก CE ขั้วที่ 17 ปลั๊ก D2 ลงกาว เมื่อทำการเปิดสวิตช์ไฟสูง ไฟเตือนไฟสูง หน้าปัดจะปิด หน้าขึ้นโชว์ ไฟสูงด้านหน้าด้านซ้ายบวกไฟจากแบตเตอรี่ส่งกระแสไฟไปยังฟิวส์ 10 แอมป์ไปที่วงจรไฟหน้าด้านซ้าย ไปที่ขั้วที่ 2 ผ่านปลั๊กที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 6 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปที่ขั้วที่ 3 ของหลอดไฟหน้าด้านซ้ายไปที่ขั้วที่ 2 ไปที่ขั้วที่ 2 เส้นสีน้ำตาลไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปที่ปลั๊ก CB ขั้วที่ 6 ไปที่ปลั๊ก CJ ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพู เข้าไปที่ขั้วที่ 9 ของขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูง เมื่อทำการเปิดสวิตช์ไฟสูงต่อขั้ว HU จะต่อไปที่ขั้ว H จากไฟขั้ว H จะต่อไปที่ขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า ไปที่ขั้ว ED ขั้วที่ 7 ผ่านสายไฟขาวแถบดำไปที่ปลั๊ก CE ขั้วที่ 2 ไปที่ปลั๊ก CE ขั้วที่ 17 ของสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ขั้ว D2 และลงกาว ไฟสูงด้านหน้าขวาบวกไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปยังฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าด้านขวา เข้าไปที่ขั้วที่ 2 ของปลั๊กที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปที่ขั้วที่ 3 ของหลอดไฟหน้าด้านขวาขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 7 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ปลั๊ก CB ขั้วที่ 34 ไปที่ปลั๊ก CJ ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปที่ขั้วที่ 9 ไปยังขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูง ขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูงจะต่อขั้วของ H ของสวิตช์ไฟหน้า U ของสวิตช์ไฟสูงจะต่อขั้วของ H ของสวิตช์ไฟหน้า ขั้ว H จะต่อไปที่ขั้ว ED ไปที่ขั้วที่ 7 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ปลั๊ก CE ขั้วที่ 12 ปลั๊ก CE ขั้วที่ 17 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ปลั๊ก D2 และลงกาว ไฟขอทาง ไฟบวกจากแบตเตอรี่ส่งกระแสไฟไปที่ฟิวส์ 10 แอมป์ของไฟหน้าด้านซ้ายขั้วที่ 2 ปลั๊กที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 6 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปที่ขั้วที่ 3 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปที่ปลั๊ก 4B ขั้วที่ 16 ปลั๊ก 4J ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปที่ขั้วที่ 9 ขั้วที่ 9 ส่งไฟไปที่ขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูง เมื่อเราทำการเปิดสวิตช์ไฟสูง ไฟจากขั้ว HU จะส่งไปที่ขั้ว H ขั้ว H จะส่งไปที่ขั้ว ED ไปที่ขั้วที่ 7 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ปลั๊ก 4E ขั้วที่ 12 ไปที่ปลั๊ก 4E ขั้วที่ 17 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ขั้ว D2 และลงกราวด์ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้ากับฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าด้านขวา ไปที่ขั้วที่ 2 ไปที่ปลั๊กที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปที่ขั้วที่ 3 ของหลอดไฟหน้าด้านขวาไปที่ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 7 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ปลั๊ก 4B ขั้วที่ 34 ไปที่ปลั๊ก 4J ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูเข้าไปที่ขั้วที่ 9 กลับไปที่ขั้ว HU เมื่อเปิดไฟขอทางของขั้ว HU จะส่งไฟไปที่ขั้ว H ขั้ว H จะส่งไฟไปที่ขั้ว ED ไปที่ขั้วที่ 7 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ปลั๊ก 4E และไปที่ปลั๊ก 4E ของขั้วที่ 12